เออนี่ครับมาแล้วครับขนมปังครับดอกนี้ครับรอคูณยี่สิบห้าหรอโอ้โหยังไงยัง combo ต่อครับยี่สิบห้ารอคูณอยู่ครับยังไงโอ้โหหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบคูณยี่สิบห้าเข้าไปครับเป็นเงินเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม คลิกไปเลยดีกว่าครับโอ้โห super mega นะฮะสามหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะโอ้โหสุดจัดนะท่านผู้ชม โอเคครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนักปั่นทุกท่านเช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บเมตาสองสองสี่สี่กับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพามาช้อปปิ้งกับเกม Super Market Spree ครับสำหรับค่าย พี จี นะครับผมโอเค ลุยฮะเออวันนี้มาดูกันที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าเราจะช้อปปิ้งแล้วกลับกันไปได้เท่าไหร่นะฮะเออมาดูกันนะฮะ พกทุนเป็นร้อยห้าสิบบาทฮะเปิดเทอร์โบแล้วกันนะฮะเออบอกเลยเว็บนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนแตกดีจัดฮะท่านผู้ชมเออการันตีเลยมา bet แรกฮะยี่สิบบาทแล้วกันนะไปครับโอ้โหดอกแรกก็มาแล้วสามสิบ ต่อด้วยสิบห้าครับมาครับสาม combo หกฮะเออมาแล้วห้าสิบเอ็ดบาทนะท่านผู้ชมไปครับเฮ้ยโอ้โหคลิกที่สองเข้า scatter เลยฮะท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โหสุดจัดฮะ เริ่มไปฮะ เออมาคูณห้าครับท่านผู้ชมยังไงครับคูณแปดบาท เออไปครับคูณห้าเข้าไปท่านผู้ชมแปดสิบบาท มา free spin ยังเหลือ ยังมีเวลาเออสามสิบครับคูณห้ายังไงครับ combo หรือเปล่าครับยังฮะเออคูณห้าเข้าไปครับร้อยห้าสิบบาท ต่อเลยฮะ ยังไงยังไงครับดอกนี้องุ่น เออยังได้ครับ เออคูณห้าไปอีกแล้วฮะท่านผู้ชม ไปต่อฮะ free spin ยังเหลือๆฮะ เดี๋ยวเราจะเพิ่ม bet แล้วนะฮะถ้าแตกตอนนี้ตอนนี้ครับกลายเป็นคูณสิบแล้วนะบวกกัน ได้ไปร้อยสี่สิบบาทนะฮะ เออมาครับคูณสิบห้ามาครับท่านผู้ชมเฮ้ยคูณห้าสิบกับคูณสิบห้า <coughs> เฮ้ยไอเลย หกสิบห้าโอ้โห คูณหกสิบห้าครับท่านผู้ชม กดไปเลยครับดูฮะเงินรางวัล super mega นะ สี่พันหกร้อยสิบห้า บาทนะฮะ เออขออภัยด้วยครับตอนนี้นะผมยังเป็นหวัดยังไม่หายเลยฮะท่านผู้ชมเออขออภัยในน้ำเสียงด้วยแล้วกันนะฮะ เอ้ยมาครับรางวัลรวมนะ ห้าพันเจ็ดสิบ บาทครับกดรับรางวัลไปนะฮะ เฮ้ยของจริงครับเว็บนี้นะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับใครสนใจนะ ตามลิงก์ไปได้ด้านล่างเลยนะฮะเออบอกเลยจิ้มลิงก์จิ้มลิงก์อย่างเดียว โอเคมาขยับมาที่ bet ร้อยยี่สิบแล้วกันนะฮะไปครับ มาครับดอกนี้ครับ combo ที่สองครับสามมาครับกล้วยครับ สี่ก็มาครับองุ่น ห้าก็มาครับตัวคูณมาแล้วครับคูณสี่คูณสี่ คูณสี่เป็นคูณแปดโอ้โห ไปครับรางวัล mega ไปอีกฮะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บาทนะท่านผู้ชม กดคลิกไปนะฮะ เออ ตอนนี้ครับ ทุน หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกเป็นหมื่นแล้ว ขยับไปที่ bet สองร้อยแล้วกันนะครับไล่ bet นะฮะ บอกเลยไม่ผิดหวัง โอ้โห เข้า scatter ที่ bet สองร้อยครับท่านผู้ชม อะไรกันครับเนี่ย ลุย เออ นี่ครับมาแล้วครับ ขนมปังครับ ดอกนี้ครับ รอคูณยี่สิบห้าหรอ โอ้โห ยังไง ยัง combo ต่อครับ ยี่สิบห้า รอคูณอยู่ครับ ยังไง โอ้โห หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ คูณยี่สิบห้า เข้าไปครับ เป็นเงินเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม คลิกไปเลยดีกว่าครับ โอ้โห super mega นะฮะ สามหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ โอ้โห สุดจัดนะท่านผู้ชม free spin ยังเหลือ ดู ดูครับ แตกดีจัด คูณ คูณสิบเข้าไปอีก โอ้โห เฮ้ย คูณห้าสิบมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม บับเข้าให้ครับ หกร้อยคูณห้าสิบเข้าไปครับ โอ้โห ได้ไปทั้งหมด สามหมื่น บาทนะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ของจริงครับเว็บนี้ตอนนี้นะครับ บวกมาแล้ว เจ็ดหมื่น กว่าครับ โอ้โห จากทุน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะ เออ มาอีกสักรอบ มาอีกสักรอบ มาอีกสักรอบครับ คูณห้าครับ สองร้อยห้าสิบ บาท ยังไงครับดอกนี้ ยังไง คูณเก้ามารอแล้ว ยังไงครับ โอ้โห ไปครับ สองร้อยคูณเก้าเข้าไปได้พันแปด ไปต่อครับ เออ free spin สุดท้ายว่ายังไง เออ คูณหกเข้าไปครับท่านผู้ชม เออ ห้าหก สิบเอ็ด โอ้โห แปดร้อยแปดสิบ บาทครับ ดูเงินรางวัลรวมกันนะครับผม ได้ไปทั้งหมด เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะท่านผู้ชม โอ้โห กดรับรางวัลไปนะฮะ เออ จากทุนห้าร้อยเอ้ย ไม่ใช่ห้าร้อยดิ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ บวกมาแล้วครับ แปดหมื่นสองพัน กว่าบาทนะฮะ เออ ใครอยากแตกแบบนี้นะ จิ้มลิงก์ด้านล่างไปได้เลยนะครับ ใต้คลิปนะฮะ บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เว็บนี้นะ เมตาสองสองสี่สี่นะครับผม เออ ฝากถอนระบบ auto นะฮะ ภายใน สาม วินาทีเท่านั้น แอดมินบริการใจดีครับผม ที่สำคัญนะครับ รองรับทุกธนาคาร รองรับ True Wallet ด้วยนะฮะ เออ ลองไปสมัครกันดูนะครับ แล้วลองเล่นนะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมจะมาปั่นให้ดูกันใหม่นะ เออ ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องผมกันไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อู้ แตกดีจัดเลยเว้ย
Wow!